เผ็ดมันส์บันเทิง
พี่สายป่านอภิญญานะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นศาลคดีฟ้องอดีตครูดำน้ำซึ่งไปหมิ่นประมาทเขาเป็นเรื่องเป็นราวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เพราะว่าเขาขายของไม่ได้เลยนะตอนหลังอ่ะ
ใช่ก็คือเป็นเขาขายทำเหมือนธุรกิจมีการสอนดำน้ำด้วยแล้วก็มีอุปก่รณ์ดำน้ำนะครับเป็นฟินที่นำเข้ามานะครับมีครูดำน้ำคนหนึ่ง
ใช
ชื่อวรพันธ์เขามาโพสต์ เฟซบุ๊ก ทำนองว่าเหมือนตีนกบหรือฟินของที่ร้านพี่สายป่านเนี่ย ที่นำเข้าจากประเทศกรีซอยู่ในสภาพชำรุดแล้วก็เขียนข้อความอื่นๆบิดเบือนทำให้คนเข้าใจว่าพี่สายป่านหลอกขายของนะครับแล้วก็มันก็ไปกระทบกับร้านเขาโดยตรงเลยเพราะว่าคนที่เคยซื้อก็
อืม คือ
ยกเลิกนะครับแล้วก็แบบไม่ไม่สั่งซื้อสินค้าต่ออะไรอย่างนี้
มันเป็นการ discredit กันเนาะเพราะว่าสายป่านก็มาบอกแล้วว่าช่วงหลังเนี่ยทำให้คนเนี่ยนะฮะมาซื้ออุปกรณ์ดำน้ำที่เขาเนี่ยน้อยลงเพราะว่า
อืม ใช่
คนก็ขาดความเชื่อมั่นไงจริงไม่จริงไม่รู้แต่คนพอได้ได้ข่าวเนี่ยเขามันมันร้านอะไรแบบเนี้ยมีหลายที่ดังนั้นพอ
ความน่าเชื่อถือนะ
มีข่าวออกมาแบบเนี้ยคนก็ไม่กล้าซื้อด้วย
ใช่แล้วก็คือเขา
คนก็เลิกซื้อร้านอื่น
เขาฟ้องไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เรียกค่าเสียหายไปห้าล้านบาทแต่ก็ไม่ได้เจอกันเลยนะก็คือไม่ยอมมาสักทีหนึ่ง
ค่ะ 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 ไม่ไกลเกลี่ยเหรอ
ไม่ไกลเกลี่ยไม่อะไรทั้งนั้นพี่ตอนแรกอะพี่สายป่านเขาแบบเหมือนถ้ามาขอโทษหรือว่าแบบมาคุยกันดีๆอ่ะอาจจะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ยอมเจอไม่ยอมมาเลยจนเมื่อวานนี้นะครับผมพี่สายป่านแล้วก็ทนายเนี่ยก็ได้เดินไปที่ศาลเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานแล้วก็กำหนดวันนัดสืบพยานหลังจากที่เขาฟ้องไปนะครับผมก็น่าจะมีการสืบพยานสิบปากและก็ได้มาเจอกับคู่กรณีนะครับผมไปฟังกับพี่สายป่านกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไงบ้างคดีนี้ครับ
ค่ะ เขาบอก อ่า ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
แต่เกิดเรื่องมายังไม่เคยมีการติดต่อมาจากคู่กรณีเลยค่ะ ป่านต้องการต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวป่านเองด้วยนะคะ กับชื่อเสียงของป่านด้วย แล้วก็กับธุรกิจของป่านด้วย แล้วก็เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้พิมพ์ ไม่ได้ระบุชื่อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือถ้าเกิดสมมติมีบุคคลที่เขาเข้าใจได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวป่านเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ค่าเสียหายก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็คือห้าล้านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่จริงๆเสียหายมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าทางน้องเขาเรียกแค่ห้าล้าน
อุ้ยถ้าเกิดเวลามันเลยมาขนาดนี้แล้วป่านคงไม่คุยเองอะค่ะ คือคือก่อนหน้านี้ป่านก็ป่านก็คุยกับพี่ตั้มนะคะ คุยกับทนายว่า เอ๊ะยังไงดี ถ้าเกิดเขาติดต่อมาทางป่านป่านก็อาจจะแบบว่าให้คุยต่อกับทนาย หรือว่าถ้าเกิดเขาติดต่อมาผ่านทนายป่านก็จะให้พี่ตั้มอะเป็นคนเอ่อเจรจาเลย หรือว่าเป็นพี่ตั้มรู้อยู่แล้วว่าแบบ ความเสียหายของป่านมันเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยก็คือก่อนหน้านี้ป่านรอมานานแล้ว ถ้าเกิดวันนี้มาคุยกันอีกทีนึงป่านคงไม่มานั่งถามแล้วอะค่ะว่าทำไม ป่านคง คงมานั่งคุยกันว่าป่านเสียหายไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงที่ที่ป่านรู้สึก
แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงกับทางเรื่องนี้
เรียกว่ามันเลยจุดที่เราจะคุยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันเลยมานานมากแล้วค่ะ มันเป็นปีจะสองปีได้แล้วมั้งคะ
นะฮะก็คดีนี้ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามันเลื่อนมาจากเหตุโควิดด้วยอะไรด้วยหลายนัดนะครับ มันก็เลย ค่อนข้างช้านิดนึง แต่ว่าทางทางเราก็เตรียมพร้อมตลอดนะครับ
ก่อนหน้านี้ลูกค้าเกิดความไม่มั่นใจ มีความสับสนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการยกเลิกออเดอร์ไปเยอะเหมือนกัน คือถ้าเกิดมานั่งเคาะเป็นตัวเลขมูลค่านี่คือแบบ ปั่นก็จุ้งอะ <laughs> ภาพลักษณ์มันก็เสียเนาะ ปั่นทำงานในวงการบันเทิงมาแบบเป็นสิบห้าสิบหกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็จะรู้จักปั่นในแบบโอเคสายป่านเป็นนักแสดงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันมีเรื่องแบบนี้พอเรามาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วพอมีเรื่องแบบนี้เข้ามาชื่อเสียงมันก็เสียไปด้วย มันถอนฟ้องไม่ได้อะค่ะ แล้วเขาจะยอมขอโทษ <laughs> คือมันไม่เกี่ยว คือเขาไม่ได้บอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าว่าเขาจะขอโทษถ้าเราถอนฟ้อง เขาบอกว่าเขาไม่ผิดให้เราถอนฟ้อง เขาไม่ได้พูดเรื่องการขอโทษเลย
อืมแสดงว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยอมความกันเพราะว่าทาง
อ่า ก็คือมันเลยมานานเกินแล้วอะ
ทางนั้นก็บอกว่าฉันไม่ขออ่าฉันไม่ผิดนะฉันไม่ได้ว่าเธอสักหน่อย
อืม อืม
ส่วนสายป่านก็บอกว่าถ้าไม่ผิดก็ไปสู้กันในศาล
ครับ
นะฮะสู้กันมาหนึ่งปีเต็มๆนะฮะ
โอ้นานมาก
เผ็ดมันส์บันเทิง